สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับผม บิ๊กบอสครับ คนเดิมนะครับผม ตอนนี้บิ๊กบอสอยู่ที่ในเมืองอุบลราชธานีนะครับ อยู่กับพี่สาวนะครับ ตอนนี้นะครับผมยอดสุทธิแล้ว แต่ได้ยินข่าวมาว่าจะมียอดรวมมาอีกนะฮะตอนเย็น แต่ตอนนี้นะครับผมหลังจากที่นะฮะบิ๊กบอสได้ประชาสัมพันธ์นะครับผมข่าวบุญข่าวกุศลไปเบื้องต้นในมหกรรมนวดเพื่อสุขภาพคนละ 5 บาทนะครับ ในวันฉลองวันคล้ายวันเกิดหมอบิ๊กบอสในวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานี้นะฮะ ครบรอบ 31 ปีครับผม บิ๊กบอสวันนั้นได้นวดการกุศลนะครับ ตั้งแต่เวลาตี 5 เลยนะฮะ จนถึงค่ำๆ ดึกๆ เลย วันนั้นเสร็จก็เกือบประมาณ 4 ทุ่มนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้มาแจ้งยอดนะครับผม ยอดทั้งหมดได้ 1,659 บาท เย้ ปรบมือ <laughs> ดีใจนะฮะ
6.9 กิโลเมตร 11 10 เพิ่มรายงาน ปุ่ม
ดีใจนะครับผม ดีใจแทนน้องๆ นะครับผม น้องหมา น้องแมว ทุกตัวเลยนะฮะ และก็น้องปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวบิ๊กบอสวันนี้นะครับ จะไปซื้ออาหารเลี้ยงน้องหมาน้องแมว และซื้ออาหารปลาเป็นกระสอบไปถวายวัดเลยนะครับ เพื่อให้ทางวัดจัดใส่ถุง ถุงละ 10 บาท เพื่อให้เป็นเวียนเงินเวียนเข้าสู่วัดวาอารามโดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม เดี๋ยวจะนั่งครีเอทกับนะครับ ทีมงานว่าเราจะเอาไปถวายวัดไหนบ้างนะครับผม ยกเป็นกระสอบเลยนะฮะ เดี๋ยวจะยกเป็นกระสอบไปเลยนะครับผม อนุโมทนาบุญร่วมกันครับผม อนุโมทนาบุญร่วมกัน ยอดได้นะครับ 1,659 บาท แต่เดี๋ยววันนี้ยอดยังไม่คงที่นะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นได้ยินนะครับผม สายบุญนะครับ โทรมาแจ้งว่าอยากจะร่วมบุญค่าอาหารน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ ก็ยินดีมากๆ เลย เดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะ เดี๋ยวจะไม่แจ้งยอดนะครับ สุทธิตอนเย็นว่าเท่าไหร่ แต่วันนี้เราจะไปจัดสรรปันแต่งให้กับน้องๆ ได้กินกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับบิ๊กบอสเป็นอย่างดีครับ ไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม บาย